ประเทศไทยไม่มีทางเป็นประเทศที่มั่งคั่งได้หรอก นั่นคือเสียงที่ฉันพึมพำในใจอย่างดูแคลน ฉันคือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินในดูไบ และท่ามกลางความกลัวสุดขีดจากการลงจอดฉุกเฉินสถานที่ที่ฉันเหยียบย่างลงมาก็คือสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ในหัวของฉันมีแต่ความทรงจำที่เลวร้ายจากประเทศจีนที่เคยประสบมาทั้งความสกปรกและการบริการที่หยาบคายฉันเชื่ออย่างสนิทใจว่าประเทศไทยก็คงไม่ต่างกันคงเป็นประเทศที่สกปรก ไร้น้ำใจ และน่าอึดอัดแต่แล้วการทำงานที่รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อของเจ้าหน้าที่สนามบิน น้ำสมุนไพรเพียงแก้วเดียวที่โรงแรมหยิบยื่นให้ ภาพของผู้คนที่เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สถานีรถไฟฟ้า และเด็กน้อยที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วนำมาส่งคืน ภาพผู้หญิงที่เดินเที่ยวในยามค่ำคืนได้อย่างปลอดภัย และสุดท้ายคือห้องน้ำที่สถานีรถไฟฟ้อหาซึ่งสะอาดอย่างไม่น่าเชื่อหัวใจที่เต็มไปด้วยอคติของฉันถูกหักล้างครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดมันได้แปรเปลี่ยนเป็นน้ำตา ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร นี่คือคำตอบที่ฉันซึ่งเกิดและเติบโตในดูไบได้เรียนรู้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเรื่องราวในวันนี้อาจจะสั่นคลอนสามัญสำนึกของคุณอย่างเงียบๆแต่หนักแน่นขอเชิญรับชมจนจบได้เลยครับ ประเทศไทยไม่มีทางเป็นประเทศที่มั่งคั่งได้หรอกคำพูดนั้นคือความเคลือบแคลงที่ก่อตัวขึ้นในใจของฉันตั้งแต่ก่อนจะเหยียบสนามบินสุวรรณภูมิเสียอีกตอนที่ได้ยินประกาศเรื่องการลงจอดฉุกเฉินบนเครื่องบินฉันชื่ออารยาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินระหว่างประเทศประจำอยู่ที่ดูไบฉันรักท้องฟ้าและปรารถนาที่จะดูแลผู้คนยิ่งกว่าใครแต่พูดตามตรงฉันไม่เคยคาดหวังอะไรเป็นพิเศษกับประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยเลยตรงกันข้ามฉันกลับมองว่าประเทศในเอเชียก็คงจะคล้ายๆกันไปหมดเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฉันมีอคติเช่นนี้คือประสบการณ์ที่เคยเจอในประเทศจีนเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ต้องเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินขนาดใหญ่สิ่งแรกที่เห็นคือขยะเกลื่อนกลาดห้องน้ำก็เจิ่งนองไปด้วยน้ำและไม่มีกระดาษชำระทั้งผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ต่างทำหน้าบึ้งตึงและตะคอกใส่กันเมื่อฉันหลงทางและเข้าไปถามทางสิ่งที่ได้กลับมาคือคำพูดห้วนๆและท่าทีไม่พอใจภาพลักษณ์ที่ฝังใจในวันนั้นยังคงตามหลอกหลอนฉันแม้จะได้เป็นพนักงานต้อนรับแล้วก็ตามไม่เพียงแค่นั้นในเที่ยวบินแต่ละวันฉันมักจะต้องปวดหัวกับมารยาทของผู้โดยสารจากประเทศในเอเชียอยู่บ่อยครั้งทั้งแย่งที่นั่งยืนขวางทางเดินส่งเสียงดังโวยวายพอตักเตือนไปได้ไม่กี่นาทีก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีกพวกเราพนักงานต้อนรับต้องรักษาคำพูดที่สุภาพไว้เสมอจึงทำได้เพียงถอนหายใจในใจครั้งแล้วครั้งเล่าจากประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ฉันตัดสินไปเองว่าประเทศไทยก็คงเหมือนกันถึงกระนั้นฉันก็ภูมิใจในอาชีพพนักงานต้อนรับของฉันตอนอายุสิบขวบฉันยังจำภาพของพนักงานต้อนรับหญิงที่เข้ามาทักทายอย่างอ่อนโยนบนเครื่องบินที่เดินทางไปยุโรปกับครอบครัวครั้งแรกได้เป็นอย่างดีตอนนั้นฉันยังเด็กและหาทางกลับจากห้องน้ำไปที่นั่งไม่ถูกเธอคนนั้นจูงมือฉันพร้อมกับรอยยิ้มและพาไปส่งที่นั่งภาพของเธอในวันนั้นงดงามราวกับเทพธิดาบนท้องฟ้าและความฝันที่ว่าสักวันหนึ่งฉันจะเป็นเหมือนเธอคนนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในใจของฉันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันเลือกการเรียนมากกว่าการเที่ยวเล่นในสมัยเรียนฉันตั้งใจศึกษาหาทั้งด้านภาษาการท่องเที่ยวและการต่างประเทศเพื่อที่จะได้ทำงานเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกและในที่สุดก็ได้โบยบินในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินระหว่างประเทศและแล้วก็มาถึงเที่ยวบินของวันนี้จุดหมายคือฮาวายปกติแล้ววันนี้ควรจะจบลงด้วยการเดินให้บริการผู้โดยสารด้วยรอยยิ้มแต่ใครจะรู้ว่าเที่ยวบินนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของฉันเครื่องบินทะยานขึ้นจากสนามบินดูไบและล่องไปบนท้องฟ้าสีครามหลังจากให้บริการเครื่องดื่มเสร็จฉันก็ถอนหายใจเบาๆและมองไปรอบๆห้องโดยสารครอบครัวที่ กำลังตื่นเต้นกับการเดินทางหนุ่มสาวที่หัวเราะให้กันนักธุรกิจที่กำลังอ่านหนังสืออย่างเงียบๆขณะที่ฉันกำลังมองภาพเรื่องราวของผู้คนและรู้สึกโล่งใจว่าวันนี้คงจะผ่านไปได้ด้วยดะนี่แต่ในวินาทีนั้นเองประตูแห่งโชคชะตาก็เปิดออกอย่างไม่คาดฝันเสียงประกาศจากห้องนักบินดังขึ้นขณะนี้เรากำลังจะผ่านน่านฟ้าเอเชียแต่ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงก็มีเสียงกระแทกดังตูมมาจากทางด้านขวาของเครื่องบินตัวเครื่องสั่นสะเทือนเล็กน้อยและเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากห้องโดยสารหัวใจของฉันเต้นรัวพวกเราทุกคนรวมถึงตัวฉันเองต่างสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นวินาทีต่อมาเสียงที่ตึงเครียดก็ดังขึ้นจากลำโพงเมื่อสักครู่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่เครื่องยนต์ด้านขวาขณะนี้เราได้เปิดระบบดับไฟและดับเครื่องยนต์ด้านขวาแล้วและกำลังบินต่อด้วยเครื่องยนต์ด้านซ้ายพียงอย่างเดียวขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบเราจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางและทำการลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยสิ้นเสียงประกาศทั้งห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยความโกลาหลเด็กๆร้องให้ผู้ใหญ่หน้าซีดเผือดแม้ตัวฉันเองจะสั่นไปทั้งตัวกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่ในฐานะพนักงานต้อนรับฉันมีสิ่งที่ต้องทำเพียงอย่างเดียวนั่นคือการทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยด้วยท่าทีที่สงบไม่เป็นไรนะคะวางใจให้พวกเราดูแลค่ะฉันฝืนยิ้มและเดินไปตามทางเดินเพื่อพูดคุยกับผู้โดยสารแต่ในใจกลับกังวลว่ามันจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอถึงกระนั้นพนักงานต้อนรับก็ต้องสงบนิ่งจนถึงที่สุดในตอนนั้นฉันยังไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าภาพต่างๆที่จะได้พบในประเทศไทยจะเข้ามาทลายอคติที่ฉันเคยมีจนหมดสิ้นและมอบคำตอบใหม่ให้กับคำถามที่ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไรเสียงกระแทกจากฝั่งขวาของเครื่องบินบีบหัวใจของเราทุกคนคำว่าเครื่องยนต์ขัดข้องที่เคยซ้อมรับมือมานับครั้งไม่ถ้วนในการฝึกอบรมบัดนี้ได้กลายเป็นความจริงตรงหน้าแม้แสงไฟในห้องโดยสารจะยังคงสว่างนวลเหมือนปกติแต่บรรยากาศกลับอึดอัดและตึงเครียดขึ้นมาทันทีเสียงที่สงบนิ่งของกัปตันดังขึ้นขณะนี้กำลังมุ่งหน้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิคาดว่าจะถึงในอีกประมาณสี่สิบนาทีขอให้ทุกท่านก้มศีรษะลงรัดเข็มขัดให้แน่นและเตรียมพร้อมสำหรับท่ารับแรงกระแทกความตึงเครียดของผู้โดยสารพุ่งถึงขีดสุดเสียงของพนักงานต้อนรับที่คอยบอกให้ผู้โดยสารเตรียมพร้อมในท่าหมอบดังไปทั่วฉันเองก็ย่อตัวลงและพูดซ้ำๆว่าไม่เป็นไรค่ะแต่คำว่าไม่เป็นไรนั้นก็เหมือนเป็นคำภาวนาที่ฉันบอกกับตัวเองในที่สุดแถบแสงไฟก็ปรากฏขึ้นนอกหน้าต่างนั่นคือรันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิแสงไฟนำทางที่เรียงรายส่องสว่างราวกับกำลังต้อนรับพวกเรากำลังจะลงจอดแล้วค่ะก้มศีรษะลงและทำตัวให้เล็กที่สุดนะคะทันทีที่สิ้นเสียงประกาศทั้งห้องโดยสารก็เงียบสงัดราวกับเป็นหนึ่งเดียวกันทุกคนกลั้นหายใจรอคอยวินาทีที่เครื่องจะแตะพื้นฉันคุกเข่าลงกับพื้นทางเดินก้มศีรษะลงและภาวนาในใจขอให้เราลงจอดอย่างปลอดภัยด้วยเถิดวินาทีต่อมาตัวเครื่องก็สั่นอย่างรุนแรงเสียงครืดดังสนั่นพร้อมกับที่ล้อแตะพื้นรันเวย์แรงกระแทกส่งผ่านมาทั่วทั้งร่างกายและตามมาด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ทำงานย้อนกลับเพื่อชะลอความเร็วฉันกำเข็มขัดนิรภัยแน่นและกลั้นหายใจทนและในวินาทีที่เครื่องบินชะลอความเร็วจนหยุดนิ่งสนิทเสียงปรบมือก็ดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งจากคนเดียวเป็นหลายคนและในที่สุดก็ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งห้องโดยสารน้ำตาของฉันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามันช่างล้ำค่าถึงเพียงนี้ฮ่อ แต่ท่ามกลางความโล่งใจพวกเราพนักงานต้อนรับยังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำนั่นคือการอพยพผู้โดยสารทุกคนออกจากเครื่องบินอย่างปลอดภัยสถานการณ์ฉุกเฉินยังไม่จบสิ้นและจากจุดนี้เองที่ภาพอันน่าประหลาดใจของสนามบินสุวรรณภูมิได้เริ่มต้นขึ้นทันทีที่ประตูเครื่องบินเปิดออกสไลด์อพยพก็พองลมออกไปอย่างรวดเร็วเบื้องล่างนั้นเจ้าหน้าที่ของสนามบินสุวรรณภูมิได้เตรียมพร้อมรออยู่แล้วชายในเสื้อกั๊กสะท้อนแสงหญิงที่ถือไฟนำทางสีแดงพวกเขาไม่ได้ยิ้มหรือแสดงท่าทีตื่นตระหนกแต่กลับรับมือผู้โดยสารที่สไลด์ลงมาอย่างเยือกเย็นและมีประสิทธิภาพก่อนจะนำทางไปยังแถวที่จัดเตรียมไว้อย่างเป็นระเบียบฉันถึงกับกลั้นหายใจนี่มันเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเป็นระบบอะไรเช่นนี้ในหัวของฉันย้อนนึกถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินในประเทศอื่นที่เคยเจอตอนนั้นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินกลับสับสนวุ่นวายไม่มีใครสั่งการผู้โดยสารต่างเบียดเสียดกันแม้พวกเราจะตะโกนจนสุดเสียงความโกลาหลก็ไม่ลดลงเลยแต่ภาพของสนามบินสุวรรณภูมิตรงหน้าช่างแตกต่างราวกับคนละโลกทางนี้ครับค่ะใจเย็นใจเย็นแล้วค่อยๆเดินนะครับคะเสียงภาษาไทยและภาษาอังกฤษดังสลับกันเจ้าหน้าที่คอยนำทางผู้โดยสารแต่ละคนอย่างรวดเร็วพร้อมกับสร้างความอุ่นใจไม่ว่าจะเป็นแม่ที่อุ้มลูกคู่สามีภรรยาสูงอายุหรือวัยรุ่นที่หน้ายังซีดอยู่ทุกคนถูกนำทางไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยไม่มีใครถูกทอดทิ้งในวินาทีนั้นเองความรู้สึกบางอย่างที่ฉันเองก็ประหลาดใจได้ก่อตัวขึ้นบางทีประเทศนี้อาจจะแตกต่างออกไปการทำงานของเจ้าหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมินั้นยอดเยี่ยมจนทำให้ฉันคิดเช่นนั้นในที่สุดผู้โดยสารคนสุดท้ายก็สไลด์ลงมาและพวกเราพนักงานต้อนรับก็อพยพตามลงไปทันทีที่ฉันลงมายืนบนพื้นแม้จะรู้สึกเจ็บที่หัวเข่าแต่ฉันก็รีบลุกขึ้นและมองไปรอบๆที่นี่ควรจะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแต่กลับมีระเบียบและความสงบอย่างน่าประหลาดเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพึมพำขึ้นมาเบาๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอพยพได้ราบรื่นขนาดนี้ฉันพยักหน้าเงียบๆในฐานะพนักงานต้อนรับที่เคยเห็นมาหลายประเทศนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการเตรียมพร้อมเพื่อปกป้องชีวิตคนได้ดีและใช้งานได้จริงขนาดนี้แต่ในตอนนั้นฉันเพิ่งจะได้สัมผัสเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นตลอดเวลาไม่กี่วันที่ต้องอยู่ในประเทศไทยยังมีเรื่องน่าประหลาดใจและความประทับใจอีกนับไม่ถ้วนรอฉันอยู่ขณะที่ลมกลางคืนอันเยือกเย็นพัดผ่านฉันพึมพำในใจประเทศไทยเป็นประเทศที่ไร้ซึ่งความมั่งคั่งจริงๆหรือและคำถามนี้เองที่จะนำไปสู่คำตอบที่สั่นคลอนค่านิยมของฉันจนถึงรากฐานหลังจากถูกนำทางเข้ามาในอาคารผู้โดยสารและได้รับผ้าห่มอุ่นๆกับเครื่องดื่มร้อนๆความตึงเครียดของฉันก็เริ่มผ่อนคลายลงนี่คงจะเป็นไม่กี่วันที่ต้องติดแงกอยู่ที่ไทยสินะแค่คิดก็เบื่อแล้วเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งถอนหายใจที่พักก็คงเป็นที่ที่จัดหาให้แบบกระทันหันสงสัยจะเป็นโรงแรมราคาถูกแล้วก็สกปรกแน่ๆเลยฉันได้แต่เงียบฟังแน่นอนว่าที่พักในบางประเทศของเอเชียที่เคยไปนั้นสภาพแวดล้อมเลวร้ายมากห้องน้ำตันฝักบัวมีแต่น้ำเย็นบางห้องก็มีแมลงความรู้สึกไม่พอใจของเพื่อนร่วมงานจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ฉันกลับนึกถึงภาพเจ้าหน้าที่สนามบินที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบเจ้าหน้าที่ชายที่ส่งสายตาบอกไปในว่าไม่เป็นไรและรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่หญิงที่ยื่นผ้าห่มให้พร้อมกับบอกว่าดีใจที่ทุกคนปลอดภัยนะคะประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นจริงๆเหรอคำถามเล็กๆผุดขึ้นในใจแต่ฉันก็ไม่ได้พูดออกไป ในที่สุดพวกเราก็ถูกพาขึ้นรถบัสไปยังโรงแรมที่จัดหาให้รถบัสวิ่งไปตามทางด่วนยามค่ำคืนจากหน้าต่างรถฉันมองเห็นแสงไฟจากตึกรามบ้านช่องและไฟถนนที่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบทำไมฉันถึงรู้สึกปลอดภัยอย่างน่าประหลาดกับภาพเหล่านี้ก็ไม่รู้รถบัสจอดลงที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้กับสนามบินพูดตามตรงฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยโรงแรมที่จัดหาให้กระทันหันหลังเหตุการณ์ฉุกเฉินจะไปหวังความสะดวกสบายอะไรได้แต่เมื่อประตูรถบัสเปิดออกล็อบบี้ของโรงแรมก็ปรากฏแก่สายตาแสงไฟที่ไม่สว่างจ้าเกินไปสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและดูสะอาดตาในตอนนั้นเองพนักงานชายในชุดสูทก็เดินออกมาต้อนรับจากเหตุการณ์ลงจอดฉุกเฉินคงจะเหนื่อยกันมากนะครับคืนนี้ขอเชิญพักผ่อนก่อนให้สบายนะครับฉันถึงกับหยุดชะงักไม่คิดว่าแม้แต่พนักงานโรงแรมจะเข้าใจสถานการณ์และพูดจาที่ปลอบประโลมจิตใจเราได้ขนาดนี้แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือสิ่งที่เขายื่นมาให้บนถาดสีเงินเล็กๆมีแก้วน้ำสมุนไพรสีสวยวางอยู่น้ำอัญชันมะนาวครับช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้ถ้าไม่รังเกียจเชิญครับกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูกฉันรู้สึกเหมือนความตึงเครียดที่บีบรัดหัวใจอยู่ค่อยๆคลายลงแค่น้ำสมุนไพรแก้วเดียวทำไมถึงทำให้รู้สึกปลอดภัยได้ขนาดนี้เมื่อเช็คอินและไปยังห้องพักความประหลาดใจก็ยังไม่หมดเมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นหอมสะอาดๆก็ลอยออกมาห้องพักถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างดูเหมือนจะบอกว่าเราอยากให้คุณรู้สึกสบายใจบนโต๊ะข้างเตียงมีการ์ดที่เขียนด้วยลายมือวางอยู่เป็นภาษาอังกฤษที่อาจจะไม่สวยงามนักแต่ก็เขียนอย่างตั้งใจว่าขอบคุณที่เข้าพักในวันนี้ในตู้เย็นมีเครื่องดื่มเตรียมไว้ให้ขอให้ท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับอาทิตย์ฉันนึกถึงป้ายชื่อของพนักงานที่ยื่นน้ำอัญชันให้ที่ล็อบบี้บนนั้นเขียนว่าอาทิตย์จริงๆเขาอุตส่าห์ใช้เวลาว่างระหว่างการเช็คอินที่วุ่นวายมาเขียนการ์ดและวางไว้ในห้องของเราเมื่อคิดได้ดังนั้นหัวใจของฉันก็อุ่นวาบขึ้นมาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าจะได้รับการดูแลที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ในโรงแรมที่มาพักหลังจากการลงจอดฉุกเฉินในต่างแดนฉันได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานจากห้องข้างๆสะอาดจังไม่เลวเลยนะเนี่ยบางคนถึงกับพูดว่าดูเหมือนว่าประเทศไทยจะแตกต่างอยู่นะคืนนั้นฉันหลับลึกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนับตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นพนักงานต้อนรับไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะหลับได้อย่างสบายใจหลังเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นในวันรุ่งขึ้นภาพของประเทศไทยที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่ากำลังรอฉันอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นฉันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นอย่างน่าประหลาดปกติแล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินร่างกายจะยังคงอ่อนล้าแต่เช้านี้ฉันกลับรู้สึกตัวเบาราวกับเป็นคนละคนแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่เข้ามาในห้องฉันมองออกไปเห็นทิวทัศน์ของเมืองที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบฉันอาบน้ำและใช้ผ้าเช็ดตัวที่โรงแรมเตรียมไว้ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและกลิ่นที่สะอาดทำให้จิตใจของฉันผ่อนคลายเมื่อเดินออกมาที่ล็อบบี้ก็เจอกับนลินที่รออยู่ก่อนแล้วเธอก็ทักทายด้วยสีหน้าสดใสนี่เมื่อคืนหลับสนิทเลยละเหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยเข้าใจเลยฉันก็รู้สึกเหมือนกันเราต่างพูดคุยกันและยิ้มให้กันอย่างเป็นธรรมชาติตอนนั้นเองคุณอาทิตย์พนักงานต้อนรับจากเมื่อคืนก็เข้ามาทักทายอรุณสวัสดิ์ครับเมื่อคืนหลับสบายดีไหมครับสบายมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะเมื่อฉันตอบกลับไปอย่างเป็นธรรมชาติเขาก็ยิ้มอย่างพอใจและพูดเสริมด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าวันนี้อากาศดีถ้าไปเที่ยวคงจะสนุกนะครับประสบการณ์ในโรงแรมคืนนั้นทำให้ความคิดที่ว่าเอเชียก็คงเหมือนเหมือนกันของฉันพังทลายลงและฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความสะอาดและความสงบสุขนั้นสามารถเปลี่ยนใจคนได้มากเพียงใด แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ฉันกับนลินตัดสินใจว่าจะลองไปเที่ยวในเมืองดูสักหน่อยนลินบอกว่าอยากไปเห็นมหานครสกายวอล์กพนักงานหญิงที่ front ก็พยักหน้าอย่างยิ้มแย้มและหยิบแผนที่ออกมา จากโรงแรมไปขึ้นแอร์พอร์ตเรลิงที่สนามบินไปลงสถานีพญาไทแล้วต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงสถานีช่องนนทรีได้เลยค่ะสะดวกและปลอดภัยมาก บนแผนที่มีการขีดเส้นทางด้วยปากกาสีแดงอย่างเรียบร้อยแถมยังมีชื่อสถานีเป็นภาษาอังกฤษกำกับไว้ด้วย เมื่อไปถึงสถานีรถไฟฟ้าสิ่งที่น่าประหลาดใจคือป้ายบอกทางภาษาอังกฤษที่มีอยู่ทุกที่และเข้าใจง่ายที่ชานชาลามีผู้คนยืนรอรถอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีใครเลยที่แซงคิวทุกคนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ เมื่อรถไฟฟ้ามาถึงคนที่อยู่หน้าสุดก็แยกออกซ้ายขวา เพื่อเปิดทางให้คนข้างในออกมาก่อน และไม่มีใครขยับจนกว่าคนสุดท้ายจะลงจากรถหมด นี่เธอดูสินลินสะกิดแขนฉันเบาๆ เหมือนมีคนคอยให้สัญญาณเลยเนาะฉันถึงกับพูดไม่ออกที่ผ่านมาฉันเห็นแต่ภาพผู้โดยสารที่แย่งกันขึ้นเครื่องบินจนชินตาภาพการกระทำที่เป็นระเบียบเช่นนี้จึงเป็นเหมือนช็อกทางวัฒนธรรมสำหรับฉัน ไม่มีใครให้สัญญาณหรอก ฉันพึมพำกับนลิน แต่เหมือนทุกคนจะเข้าใจกฎที่มองไม่เห็นนี้ร่วมกัน ฉันเริ่มตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาทแต่มันคือภูมิปัญญาของสังคมวัฒนธรรมที่ทุกคนคิดถึงส่วนรวมไม่ใช่แค่ตัวเอง เมื่อรถไฟฟ้าเคลื่อนตัวออกจากชานชาลานลินก็หัวเราะเบาๆ เมื่อวานฉันยังคิดอยู่เลยว่าประเทศไทยก็งั้นๆ แต่ตอนนี้กลับอยากจะเห็นอะไรมากขึ้นอีก ฉันพยักหน้าเงียบๆเพราะรู้สึกเช่นเดียวกัน เมื่อออกจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีและขึ้นไปยังชั้นบนสุดของตึก King Power มหานคร ฉันกับนลินก็แทบจะลืมหายใจภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือทิวทัศน์อันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาของกรุงเทพมหานครตึกระฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบและเบื้องล่างคือแม่น้ำเจ้าพระยาที่คดเคี้ยวส่องประกายระยิบระยับ สวยมากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฉันรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกความยิ่งใหญ่ของเมืองที่มนุษย์สร้างขึ้นกลับอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแม่น้ำได้อย่างลงตัวความกลมกลืนนี้เองอาจจะเป็นข้อพิสูจน์ของความมั่งคั่งที่แท้จริง ความมั่งคั่งอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคำพูดนี้ผุดขึ้นมาในใจที่ดูไบมีตึกที่สูงที่สุดในโลก มีรีสอร์ทที่หรูหราแต่ทิวทัศน์ของกรุงเทพนี้กลับมีพลังที่แตกต่างออกไปมันคือเมืองที่เกิดจากการใช้ชีวิตของผู้คนนับล้านที่สั่งสมกันมา โดยยังคงรักษาระเบียบและความกลมกลืนกับธรรมชาติไว้ได้ แต่แล้วช่วงเวลาที่สงบสุขนั้นก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนลินหน้าซีดเผือดและเริ่มค้นกระเป๋าของเธอ กระเป๋าสตางค์หาย สงสัยจะทำหล่นตอนเข้าห้องน้ำหลังจากซื้อตั๋วแน่ๆเลย เลือดในกายของฉันเย็นเฉียบการทำกระเป๋าสตางค์หายในต่างประเทศนั้นอันตรายแค่ไหนเรารู้ดีในใจของฉันเริ่มสิ้นหวังไม่ว่าที่ไหนในโลกกระเป๋าสตางค์ที่หายไปแทบไม่มีทางได้คืนนั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อมาตลอด แต่หลังจากนี้พวกเรากำลังจะได้ประจักษ์กับความมั่งคั่งอีกรูปแบบหนึ่งของประเทศไทย เมื่อเห็นนลินที่หน้าซีดและใกล้จะร้องไห้ฉันก็รีบพาเธอกลับไปที่ห้องน้ำใกล้เคาน์เตอร์ขายตั๋วแต่ก็ไม่พบกระเป๋าสตางค์ในตอนที่น้ำตาของนลินกำลังจะไหลออกมาก็มีเสียงเรียกเบาๆจากด้านหลังเมื่อหันไปก็พบผู้หญิงไทยสองคนยืนอยู่ด้วยท่าทีเป็นห่วงแม้ภาษาอังกฤษของพวกเธอจะไม่คล่องแคล่วแต่ความตั้งใจที่จะช่วยเหลือก็ส่งผ่านมาถึงใจพวกเธอแนะนำให้เราไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เมื่อแจ้งเรื่องกับเจ้าหน้าที่เขาก็รับฟังอย่างตั้งใจและหายเข้าไปด้านหลังไม่กี่นาทีต่อมาสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นในมือของเขาคือกระเป๋าสตางค์ของนลินทั้งฉันและนลินต่างพูดไม่ออกเจ้าหน้าที่เล่าว่ามีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเก็บได้และแม่ของเธอก็รีบนำมาส่งคืนให้ทันทีข้าวของข้างในยังอยู่ครบทุกอย่างไม่มีการแตะต้องเลยนลินกอดกระเป๋าสตางค์ไว้แน่นและร้องไห้ออกมาไม่น่าเชื่อเลยเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงด้วยเหรอ ฉันมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ร้อนเผาในประเทศส่วนใหญ่ของโลกกระเป๋าสตางค์ที่หายไปไม่มีทางได้คืนแต่ที่ประเทศไทยแม้แต่เด็กตัวเล็กๆก็ยังรู้ว่าต้องนำของส่งคืนเจ้าของผู้หญิงสองคนที่ช่วยเราไว้เห็นน้ำตาแห่งความโล่งใจของเราก็ยิ้มออกมาดีใจด้วยนะคะพวกเธอไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆเพียงแค่ร่วมยินดีกับเราแล้วก็โบกมือลาจากไปฉันตกใจอย่างมากในใจนี่ไม่ใช่การกระทำของคนใจดีแค่บางคนแต่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าความซื่อสัตย์ได้หยั่งรากลึกลงในสังคมนี้แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเราก็ตัดสินใจไปเดินเล่นที่สยามสแควร์ในตอนค่ำที่นั่นเต็มไปด้วยแสงสีและผู้คนที่เดินกันขวักไขว่ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อยในบางประเทศแถบตะวันออกกลางหรือยุโรปการที่ผู้หญิงจะออกมาเดินคนเดียวในเวลากลางคืนมากมายขนาดนี้เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงแต่เมื่อมองไปรอบๆกลับเห็นหญิงสาวเดินเล่นสมาร์ทโฟนคนเดียวผู้หญิงที่น่าจะเพิ่งเลิกงานเดินถือถุงช้อปปิ้งมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟฟ้าทุกคนดูผ่อนคลายและมีความสุขไม่มีใครหวาดกลัวเลยอารยาเธอดูสิคนพวกนั้นเดินคนเดียวกันทั้งนั้นเลยนะนลินพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจฉันจึงรวบรวมความกล้าถามพนักงานร้านอาหารคนหนึ่งขอโทษนะคะผู้หญิงเดินคนเดียวตอนกลางคืนแบบนี้ไม่อันตรายเหรอคะเธอคนนั้นยิ้มและตอบว่าลูกค้าชาวต่างชาติถามแบบนี้บ่อยค่ะแต่ฉันทำงานที่นี่ทุกวันและกลับบ้านคนเดียวตอนดึกๆก็ไม่เคยรู้สึกว่าอันตรายเลยนะคะอะดูนั่นสิคะปลายนิ้วของเธอชี้ไปยังตำรวจท่องเที่ยวสองคนที่กำลังเดินตรวจตราในตอนกลางคืนจะมีตำรวจคอยเดินตรวจอยู่เสมอค่ะเลยรู้สึกปลอดภัยฉันถึงกับอึ้งไปเลยความปลอดภัยในชีวิตประจำวันที่สัมผัสได้ขนาดนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเจอในประเทศไหนมาก่อนนลินพึมพำด้วยความประทับใจประเทศไทยไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะและคำพูดนั้นก็จริงอย่างที่เธอว่าทุกเหตุการณ์ตั้งแต่ลงจอดฉุกเฉินจนถึงตอนนี้ประเทศไทยได้หักล้างจินตนาการของเราครั้งแล้วครั้งเล่าและมันเป็นการหักล้างไปในทางที่ดีเสมอความมั่นใจนั้นยิ่งชัดเจนขึ้นในวันรุ่งขึ้นเมื่อเราไปใช้ห้องน้ำที่สถานีรถไฟฟ้าสยามก่อนจะเดินทางกลับสนามบินฉันเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเจอกับความสกปรกแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปฉันถึงกับอุทานออกมาเป็นไปไม่ได้ที่นั่นคือพื้นที่ที่สะอาดสะอ้านอย่างไม่น่าเชื่อพื้นกระเบื้องสีขาวไม่มีคราบสกปรกโถส้วมและอ่างล้างมือก็ถูกขัดจนเงางามมีกระดาษชำระเติมไว้อย่างเรียบร้อยและที่หน้ากระจกมีมุมสำหรับเติมแป้งแต่งหน้าโดยเฉพาะอีกด้วยนลินยืนอยู่หน้ากระจกและพูดด้วยน้ำเสียงตื้นเต้นประเทศไทยจะทำให้เราประหลาดใจไปถึงไหนกันนะฉันหัวเราะออกมาใช่แล้วประเทศไทยได้ทำลายอคติของเราจนหมดสิ้นและการหักล้างครั้งสุดท้ายในห้องน้ำสถานีรถไฟฟ้านี้ก็เกินกว่าจินตนาการของเราไปมากฉันยื่นมือไปที่อ่างล้างหน้าและมองดูน้ำอุ่นที่ไหลออกมาอัตโนมัติความมั่งคั่งอาจจะเป็นแบบนี้สินะไม่ใช่ตึกระฟ้าที่หรูหราหรือห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตแต่คือหัวใจที่คำนึงถึงผู้อื่นแม้แต่ในห้องน้ำมุมหนึ่งของสถานีรถไฟฟ้าการสั่งสมสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้ค้ำจุนสังคมทั้งหมดสร้างความปลอดภัยและความไว้วางใจขึ้นมานี่แหละคือความมั่งคั่งของประเทศนี้เมื่อฉันกลับขึ้นไปบนเครื่องบินที่จะเดินทางกลับดูไบอีกครั้งฉันนั่งลงบนที่นั่งด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิงจากคนที่เคยคิดว่าประเทศไทยไม่มีทางเป็นประเทศที่มั่งคั่งได้หรอกตอนนี้ในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรู้สึกที่หนักแน่นฉันมองแสงไฟของรันเวย์นอกหน้าต่างและย้อนนึกถึงประสบการณ์ทั้งหมดความมั่งคั่งคืออะไร ฉันเคยเชื่อมาตลอดว่ามันคือพลังทางเศรษฐกิจและความหรูหราที่มองเห็นได้จากภายนอก แต่ความมั่งคั่งที่ฉันได้พบในประเทศไทยนั้นแตกต่างออกไปมันคือความสะอาดที่เกิดจากการใส่ใจผู้อื่น คือกฎระเบียบที่สร้างขึ้นเพื่อรักษาความเป็นระเบียบ และคือภูมิปัญญาที่คิดถึงส่วนรวมสิ่งเหล่านี้แทรกซึมอยู่ในสังคมทั้งหมดทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่น่าอยู่และปลอดภัยอย่างหาได้ยากในโลก ประเทศไทยมั่งคั่งอย่างแท้จริง ฉันพึมพำในใจความมั่งคั่งนั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินหรือน้ำมันแต่คือความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ และความเป็นระเบียบที่หยั่งรากลึกอยู่ในใจของผู้คนนั่นต่างหากคือความมั่งคั่งที่แท้จริง และตอนนี้ฉันอยากจะถามทุกๆ คนว่าสำหรับคุณแล้วความมั่งคั่งคืออะไร คำตอบที่ฉันได้รับจากการเดินทางสั้นๆ ครั้งนี้มีเพียงหนึ่งเดียวนั่น คือความมั่งคั่งอยู่ในหัวใจของเราที่เคารพและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน